ไม่เป็นไรหรอกใหญ่
น้อยครับ ก็ที่ทำมาแรงปะทะสู้เขาไม่ได้
สวัสดีครับน้องชายหายเหนื่อยยังน้อง
ก็
เป็นไงบ้างเกมของเราวันนี้ครับ
ก็แรงปะทะสู้เขาไม่ค่อยไหว
อืม
ใหญ่
แสดงว่า 2 ปอนด์นี่มีผลนะ
ของ
ที่ต่อให้เขานะ
มี ผมหายเพิ่งหายเป็นหวัดเลยครับ ซ้อมผมหายเป็นหวัดมาซ้อมได้4 วัน
มีผลเลยใช่ไหมตรงนี้น้อง ลูกเกมบนเวทีเรามองยังไงบ้าง
ก็เบียดไปเบียดมา
กับ เบียดไปเบียดมา
ก็แรงปะทะไปปะทะมาสู้เขาไม่ได้
หมดสี่ยกมันต่อเลยกันนะ
รู้ตัวไหมว่าหมดสี่ยกเราได้เปรียบอยู่
หมดยกสี่มันต่อนิดหน่อย
แล้วยกห้าก่อนออกมาสู้ยกห้าที่มุมว่ายังไงบ้างครับให้แก้เกมแก้สถานการณ์แบบไหนครับ
ก็ให้ เดินนิดๆหน่อยๆมันไปถอยเลยครับ
แล้วก็หมดยกห้าเรามั่นใจไหมว่าเราก็น่าจะผ่านเหมือนกัน
ไม่มั่นใจเท่าไหร่
ไม่มั่นใจ50-50นะน้อง
ครับ
อาวุธของคู่ชกเราวันนี้มีตรงไหนบ้างน้องที่สร้างความหนักใจให้เรา
ก็ลูกล็อกแขน
ล็อกแขน
ลูกเวลาคล้องไว้แล้วเขาล็อกได้ เราแรงปะทะสู้เขาไม่ได้เขาใหญ่
ครับใหญ่ แล้วถ้าเจอกันใหม่เนี่ยคาใจไหมเรา
ก็ต่อยเท่ากันได้
ถ้าเจอกันใหม่ก็ขอเท่ากันไปเลยนะให้รู้เลยว่าใครยาเป็นเบอร์หนึ่งนะ ร้อยเท่าไหร่ดีน้อง
105 106ได้
105 106ได้
ครับ
วันนี้เรา
106 106 108
แพ้กับแพ้นั่นแหละแต่ว่า เสียเปรียบ
อาชีพเท่าไหร่น้องเสียชายอาชีพเท่าไหร่วันนี้
ถ้าต่อย 106
20,000 กว่า
20,000 กว่าชกใช่ไหมครับ เสียดายน้องเราก็เกือบทำได้แล้วเหมือนกัน
ถ้าต่อย106 108ก็ต่อย
อ่ะให้ตัวเป๋พูดอะไรกับแฟนคลับแฟนมวยทั่วประเทศที่ติดตามเชียร์เราวันนี้หน่อยน้อง
ขอโทษ FC ทุกท่าน นี่ทำเต็มที่แล้วครับ แพ้แรงปะทะสู้ไม่ไหวจริงครับ
เรียบ ถ้าเจอกันใหม่ยืนยันอีกทีว่าน้ำหนักพิกัดไหนดี
105 106ได้
โอเคครับน้องก็คลิปนี้น่าจะถึง ตากับโปรโมเตอร์นะครับน้องเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับ